กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธาภารามนังวาธรรมารามนังวายังยังวาปนาราภตัสสมิงสมัยเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนตัสสมิงสมัยเยอัญเยปิอาธิปติจะสมุปปันนาอารูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตาถกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาทีนังวาปณีตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาจังอภิสัญญูหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังวุจติรูปขันโท สังฆโหอาสังฆโหสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังอาสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอาสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง จาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโม ปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตรภูพยุปรโตอภยุปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลทิโตอรหาอรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาภติสาชิกาถปรมาเทนาติอามันตายโยสาชิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาภติสาชิกาถปรมาเทนาตินะเหวังวาตาเพนาชานาหินิขหังหันจิปุคโลอุปลาภติสาชิกาถปรมาเทนะเตนวัตเรวาตาเพโยสาชิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปราภติสาชิกาถปรมาเทนาติมิชฌา เยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลมูลาเยวาปนกุสลมูลาสาเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุสลมูเลนะเอกมูลาสาเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยนาทิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย